สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เอมาชวนเพื่อนๆ ทำ ต้มถั่วเขียว <laughs> กว่าจะนึกได้ เอ๊ะต้มขิงหรือต้มถั่วเขียว ต้มถั่วเขียวใส่ขิงค่ะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมว่ามีอะไรมั่งนะคะ ไม่ได้มีอะไรเลย มีน้ำตาลแล้วก็มีเกลือนิดหน่อยนะคะ น้ำตาลกับเกลืออย่าเพิ่งใส่เขานะคะ เอาเขาลงไปต้มให้สุกก่อนแล้วค่อยใส่เขา ถ้าเพื่อนๆใส่เขาลงไป เขาจะรัด ตัวน้ำตาลเนี่ย เขาจะรัดถั่วเขียว ถั่วเขียวจะไม่นิ่มเลยนะคะเพื่อนๆ มาดูวิธีทำกันนะคะ ถั่วเขียวเนี่ยแช่ไว้ 7 ชั่วโมงถึง 12 ชั่วโมงก็ได้นะคะ แช่เขาไว้ 7 ชั่วโมงถึง 12 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ ใส่ลงไปต้มอย่างนี้ก่อนนะคะ ใส่ลงไปต้มอย่างนี้ก่อน แล้วก็ทุบขิงลงไป ทุบขิงลงไป แต่ห้ามอย่าเพิ่งใส่เกลือกับน้ำตาลแค่นั้นแหละค่ะ ทุบขิงลงไปได้ ให้กลิ่นเขา ให้กลิ่นขิงเขาอยู่ในนี้นะคะ อยู่ในน้ำอ่ะ แล้วเราเวลาเรากินโอ้ยหอมกลิ่นขิงใช่ค่ะเพื่อนๆ น้ำถั่วเขียวต้มขิงก็ไม่ได้ยากอะไรเพื่อนๆอยากเห็นเนี่ย ง่ายๆค่ะ จะทุบแบบว่าจะทุบขนาดไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆนะ จะทุบแบบว่า เอาทุบให้เขาบุบอะ ทุบให้เขาบุบนะคะเพื่อนๆ แค่ทุบให้เขาบุบ แค่นี้ค่ะ ก็ใส่ ลงไปต้มพร้อมกันกับเขาเลย เดี๋ยวเราจะต้มถั่วเขียวให้เขา สุกแล้วก็นิ่มก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาใส่น้ำตาลกับเกลือ ใส่น้ำตาลตามใจเราชอบ เราชอบหวานมากก็ใส่มาก เราชอบหวานน้อยก็ใส่น้อย ส่วนเอจะใส่น้ำตาลแต่พอดีนะคะ ส่วนเกลือเราใส่นิดหน่อยนะคะ แค่นั้นเองวิธีต้มถั่วเขียวน้ำขิงนะคะ ไม่ได้ยากเลย เดี๋ยวรอดูตอนที่เขาจะสุกแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเจอกัน บาย เจอกัน มาค่ะเพื่อนๆ ไอ้ต้มประมาณ 17 นาที 8 นาทีได้มั้ง เนี่ยเขาก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เริ่มสุกแล้ว เนี่ย แต่เขาเริ่มสุกเพื่อนๆจะเอาเขาสุกมากสุกน้อยตามใจเพื่อนๆเลยนะ มาใส่กันค่ะ มาใส่ เกลือกับน้ำตาลกัน จะเป็นน้ำตาลกรวดหรือว่า จะเป็นน้ำตาลกรวดหรือว่า น้ำตาลธรรมดาก็ได้นะคะ ตามใจเพื่อนๆนะ น้ำตาลทรายแดงทรายขาวอะไรก็ได้ตามใจเพื่อนๆ แต่ข้อสำคัญของการต้มถั่วเขียวนะคะ คือ ต้องต้มถั่วเขียวเขาให้ เปื่อยก่อนแล้วถึงใส่น้ำตาลนะคะ ถ้าเพื่อนๆไปใส่น้ำตาลก่อนหรือใส่เกลือก่อน เขาจะไปรัดถั่วเขียว ถั่วเขียวเขาจะไม่นิ่มนะคะ เพื่อนๆเนาะ อันนี้ก็ไม่ใช่ว่า <laughs> เราอยากจะต้มอะไรเราก็ต้มได้ เพราะว่าคือตอนสมัยเป็นเด็กๆเนี่ย เอเคยผ่านประสบการณ์แบบนี้มาก่อนแล้ว เออยากกินถั่วเขียวตอนสมัยเด็กๆ เอก็ไปใส่น้ำตาลก่อน <laughs> ผลสุดท้าย แม่ทำไมมันไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย แม่เขาก็มันไม่ใช่นะลูก มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ อ๋อ เออ อะ <laughs> ประสบการณ์ค่ะ เพื่อนๆ นะ เพื่อนๆ คิดว่าเขาสุก คือเขาสุกเต็มที่แล้วอ่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเปื่อยพอที่เป็นที่น่าพอใจแล้ว เอก็จะซดดูน้ำขิงอ่ะ ว่าเขา ความแรงเขาระดับไหน ขนาดใส่ตั้งเยอะ ขิงเมืองนอกไม่ได้เหมือนขิงเมืองไทยนะคะเพื่อนๆ แทบจะไม่มีแบบว่า แทบจะไม่ได้กลิ่นขิงออกมาเลย ถามว่าได้กลิ่นไหมได้กลิ่น แต่ว่าไม่ฉุนน่ะ เขาเรียกว่าไม่ฉุนน่ะ ถ้าแบบว่าเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบฉุนไม่ต้องใส่เยอะ ถ้าเพื่อนๆชอบฉุนแบบน้ำขิงเยอะๆ เหมือนว่าประมาณว่าเราต้มถั่วเขียวน้ำขิง ก็เหมือนว่าเหมือนเป็นแก้ร้อนในไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดับกระหายแก้ร้อนในไปเลย ถามว่าใส่น้ำตาลเยอะไหม ตามใจเพื่อนๆเลยค่ะ เอ๊ก็ใส่แค่นี้นะ ช่วงนี้ก็จะมีแต่แบบ อะไรที่มันน้ำตาลน้ำตาลนิดนึง ใส่เกลือลงไปประมาณ1ช้อนชานะคะ ถามว่าขนมไทยอ่ะ ส่วนใหญ่จะตัดเกลือกันนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าไม่ตัดเกลือนี้ เขาจะไม่ได้รสชาติเลยนะ ขนมไทยส่วนใหญ่จะตัดเกลือนิดนึง ใส่เกลือนิดหน่อยไม่ใช่ใส่เกลือเหมือนใส่แกงอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะ แต่ใส่เกลือให้เขามีรสชาติที่กลมกล่อมนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นแบบว่าเอไม่ได้พูดเองนะ คือเอก็ซื้อมาจาก อินเทอร์เน็ตนั่นแหละ แล้วก็เอก็ ร่ำเรียนวิชาที่คุณแม่คุณพ่อให้มาตั้งแต่ดั้งเดิมด้วย มันก็ เป็นวิชาที่ ใครๆเขาก็พูดกัน ใครๆเขาก็ว่ากันมาแต่ดั้งแต่เดิมว่า ขนมไทยอ่ะ มันต้องใส่เกลือ ถ้าไม่ใส่เกลือแล้ว เขาจะ ไม่ได้รสชาติที่กลมกล่อมนะคะเพื่อนๆ น้ำตาล ทำไมใส่น้ำตาลเยอะจัง น้ำตาลนี้เอใส่ประมาณ300ไม่ถึง300หรอก เอใส่ประมาณ290กรัมนะ น้ำตาลเนี่ยเอใส่ประมาณ290กรัม จะดูว่าใส่เยอะ แต่ว่าทัพพีมันจะเป็นทัพพีขนาดนี้ พอเต็มทัพพีปุ๊บเพื่อนๆจะเห็นว่าเยอะ แต่จริงๆแล้วทัพพีมันเป็นทัพพีตื้นนะคะเพื่อนๆ เป็นทัพพีตื้น แต่ดูแล้วไม่ได้ใส่เยอะอะไรเลยนะคะเพื่อนๆ วิธีต้มถั่วเขียวก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปกินกัน พอแล้วค่ะ ตักไปกินกันเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอให้เขาละลายแป๊บนึงนะ ให้น้ำตาลเขาละลายแป๊บนึง มาค่ะเพื่อนๆ กินถั่วเขียวน้ำขิงนี่ ใครที่เป็นหวัดเนี่ย โอ้โห แก้ได้เลยนะคะเพื่อนๆ มีโพแทสเซียมช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อในร่างกายให้แข็งแรงด้วยนะคะ ช่วยบำรุงร่างกาย บำรุงกำลังเสริมสร้าง ช่วยป้องกันไข้หวัดต่างๆนะคะเพื่อนๆ ช่วยลดความดันโลหิต ช่วยทำให้เจริญอาหารด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยลดระดับไขมันและคอเลสเตอรอล ช่วยควบคุมระดับไขมันในเลือด ควบคุมน้ำหนักได้ เพราะถั่วเขียวมีส่วนประกอบของไขมันที่ต่ำนะคะ ไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะ ถ้าเรากินถั่วเขียวปุ๊บ เราไม่กินข้าวก็ได้ เป็นแบบว่าเรากินแค่ต้มถั่วเขียวก็พอ แต่ว่าเพื่อนๆไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะนะคะ ให้เพื่อนๆใส่น้ำตาลนิดเดียว ถามว่านิดขนาดไหน ที่เพื่อนๆชอบนั่นแหละ เอาน้ำตาลระดับที่เพื่อนๆชอบนะคะ ไม่ได้แบบว่า ไม่ต้องไปใส่เยอะขนาดนั้น นี่เสร็จแล้ว เนี่ยค่ะ ถั่วเขียวน้ำขิงก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะเพื่อนๆ วิธีต้มไม่ได้ยากเลยนะคะ ง่ายง่าย เพื่อนๆลองไปต้มดูนะคะ เดี๋ยวเอกก็จะกินให้เพื่อนๆดูนิดนึง แต่มันร้อนอยู่อ่ะ ก็จริงถามว่าอยากกินให้ดูไหม อยากกินให้ดูค่ะ มันร้อนอยู่ เดี๋ยวจะกินให้เพื่อนๆดูกัน แป๊บนึง ไปกินกัน แป๊บนึงนะ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน มาค่ะเพื่อนๆ <laughs> เอาแบบร้อนๆอย่างนี้แหละ ให้ชิมให้ดูนิดนึงนะ ไม่ได้แบบว่ากินทั้งหมดเพราะว่ามันร้อน นิ่ม แล้วก็ได้กลิ่นน้ำขิง ที่ ลองเพื่อนๆลองไปทำดูได้นะคะ ว่า นิ่มมากเลย แทบจะละลายในปากเลย ต้ม ต้มประมาณ 7-8 นาทีเอง เพราะว่าเอแช่ไว้ 12 ชั่วโมงนะคะ เอแช่ถั่วนาน ยิ่งแช่ถั่วนานเรายิ่งแช่ถั่วนานเรายิ่งไม่ต้องต้มนาน ถ้าเราแช่ถั่วน้อยเราจะต้มนาน เพราะว่าถั่วเขายังแข็งอยู่ ถ้าเราแช่ถั่วนาน ถั่วเขาจะเปื่อย เราก็จะต้ม เราก็จะหย่อนระยะเวลาในการต้มเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆ ร้อนอ่ะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาหายร้อนก่อน <laughs> อยากถามว่าอยากซดให้เพื่อนๆดูไหม อยากซดค่ะ เพราะว่าการอยู่เมืองนอกเนี่ย ถ้าได้อะไรที่ร้อนๆ โดยไม่ใช่แอลกอฮอล์นี่จะเป็นอะไรที่ดี เราพยายามแบบว่าสรรหาอะไรที่แบบว่า ถามว่าหวานไหม ไม่หวานเลย เพราะเอใช้น้ำตาลแค่ ประมาณ 290 กรัมเอง นะคะ ช่วงนี้ก็ จะกินแค่นี้แหละ แล้วก็จะลด ไม่กินอะไรแหละ เพราะว่าถ้าเรากินถั่ว ถั่วนี้จะทำให้เราสามารถแบบว่า คือถั่วนี้ถ้าเรากินไปเขาจะแน่นนะคะเพื่อนๆ คือ จะมีโปรตีน แล้วเขาจะ ทำให้แบบว่า กินเข้าไปแล้วทำให้เราไม่หิวข้าวอะไรอย่างเงี้ย ทำให้เหมือนประมาณว่าเรา ไม่อยาก อัน ไม่อยากกินข้าวหรือไม่อยากนู่นไม่อยากนั่นไม่อยากนี่อะไรอย่างเงี้ย นะคะ เพราะว่า ถั่วเนี่ย ถ้าเกิดว่า เอาเข้าตามจริงๆน่ะ เป็นขบวน เป็นถั่ว พวกตระกูลถั่วเนี่ย เป็นไม่ใช่พวกผักสดนะ พวกถั่วที่แบบว่าที่เขาแปรรูปมาแล้วอ่ะ เขาจะแบบว่าสามารถทำแบบว่า กินเข้าไปสามารถทำให้เราแบบว่า แบบยับยั้งการหิวได้แบบว่า ไม่ค่อยหิวอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆนะ ก็เลยแบบว่าถามว่า มันก็เป็นเฉพาะรายบุคคลไปนะคะเพื่อนๆมันไม่ได้เป็นแบบว่าทุกคน คือบางคนเขาจะมีกระเพาะที่ขยายอยู่แล้ว ก็จะช่วยอะไรไม่ได้อยู่แล้วอะไรอย่างนั้น อันนั้นต้องไปเย็บกระเพาะนะคะ แต่ว่าบางสำหรับบุคคลปกติหรือบุคคลที่อยู่ใน หมวดเกณฑ์ธรรมดาอะไรเงี้ย ก็สามารถแบบว่าช่วยให้เราแบบว่า ลดอาการอยากข้าวไม่อยากข้าวอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากข้าวขึ้นมาทำให้เราสามารถลดความอ้วนได้อะไรอย่างเงี้ยยิ่งบอกว่าได้น้ำขิงลงไป ทำให้กับว่า แก้ร้อนในนะคะเพื่อนๆแก้ร้อนในคือมี ใครที่เป็นหวัดอะไรเงี้ยก็ ทานน้ำขิงแล้วก็จะหายได้ ใน คือถามว่าดีไหมดีทุกอย่างล่ะค่ะเพื่อนๆอะไรที่เป็นสมุนไพรดีทุกอย่างซึ่งเอไม่สามารถอธิบายได้แต่ถามว่าเอรู้ไหมรู้เอรู้ว่าเนี่ยตัวนี้มันดีนะเนี่ยน้ำขิงนี้ดีนะถ้าเราทำน้ำขิงดื่มเนี่ยจะดีมีประโยชน์ทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่า เราควรจะเติมแต่งอันนู้นนิดอันนี้หน่อยใส่ลงไปอะไรเงี้ยเพื่อมันได้ประโยชน์ยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยนะคะเพื่อนๆเอก็พยายามจะลดความอ้วนอยู่อะไรเงี้ยก็พยายามจะสรรอย่างเมื่อก่อนกินน้ำอัดลมเนี่ยกินน้ำอัดลมก็จะมีแบบว่าไม่กินน้ำอัดลมที่มีน้ำตาลแต่ก็จะกินซีโร่แทนไปไปมามาก็ไปดูทาง Google ซีโร่ก็กินไม่ได้ ด้วยตัวของเราเองนะ ส่วนน้ำอัดลมก็กินไม่ได้ด้วยตัวของเราเองเพราะว่าถ้าคุณจะลดแล้วก็ห้ามกินน้ำพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องมาต้มน้ำเก๊กฮวยเดี๋ยวจะต้มน้ำกระเจี๊ยบต้มน้ำเก๊กฮวยดูซิว่าจะลดได้ไหม <laughs> เพื่อนๆมาเป็นกำลังใจให้เอนะคะว่าเอจะลดความอ้วนได้ไหมแต่ถามว่า เอยังกินเหมือนเดิมไหมเอก็กินเหมือนเดิมแต่เอออกกำลังกาย เอกินเหมือนเดิมออกกำลังกายออกกำลังกายอะไรพี่เอไม่เห็นพี่เอทำอะไรเลย ระหว่างอัดคลิปเสร็จนะบางทีเอมีรีดผ้าเอก็ต้องไปรีดผ้าบางทีเอมีถูบ้านขัดห้องน้ำตั้งแต่ชั้น1ถึงชั้น2ชั้น3อะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่ชั้น1ถึงชั้น2แล้วก็ห้องใต้หลังคานู่นชั้น3นะคะเพื่อนๆก็ต้องทำนี่คือการออกกำลังกาย ถามว่าไปเดินข้างนอกไหมไม่ค่อยได้ไปเดินเพราะอากาศหนาวนะคะช่วงนี้อากาศหนาวก็ไม่ได้ไปเดิน นะคะไปแล้วค่ะเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อกัน เพื่อนๆยิ่งไม่ชอบให้พูดเยอะอยู่ ร้อนอยู่ไปก่อนนะบ๊ายบาย เดี๋ยวเขามากิน ร้อน